โอ้ยใจเย็นนะพี่ อันนี้เป็นไง
ฮะ
อันนี้เป็นไง เอาบ็อกเซอร์แปะไปเรื่อยๆอ่ะพี่ เข็นเอาก็ได้ เดี๋ยวผมเขียนให้ พี่ตู่ต้องเอาหัวเข่าเลยอ่ะ ไป ได้พี่ได้พี่อย่าบิดแรงนะ
ติดแล้ว
ติดยัง ไป เฮ้ยพี่เดี๋ยวลงมาก่อนพี่เออย่าพึ่ง พี่ลงมาก่อน
เดี๋ยว
นิดเดียวตกเลยเนี่ยอย่าพึ่ง พี่ตู่ลงจากรถก่อน พี่ตู่ลงจากรถเลย
ลงเลยเหรอ
ลงเลย คน
เดี๋ยว
หนึ่งต้องไปอยู่ข้างหน้า จับแฮนด์ สองคนต้องดึงท้ายไว้ อย่าให้ซุยนะ ไปข้างหน้าไม่ได้แล้วครับตกอย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะ มันต้องมีคนไปดึงล้อหน้าเพื่อให้รถมันเคลื่อนตัว แต่เราสองคนอ่ะ ต้องอยู่ข้างหลัง
เอมาแล้ว
พี่ปล่อยเลยพี่
เดี๋ยวพี่กอหน้าทีละนิด
เพราะว่าต้องกอหน้าอย่างเดียว
ใช่กอหน้าพี่กอทีละนิดพี่กอทีละนิด
ย้ายเข้าได้ไหม
ไม่ได้แล้วพี่มันชนบ็อกเซอร์
ได้อยู่รูดไปเรื่อยๆ
ต้องรูดเรื่อยๆแต่ว่าต้องดึงอันนี้มาเฮ้ยพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ตัวผม
ไม่ก็ดึงท้ายเข้ามาก่อนดิ
มัน เปียมา มันดึงไม่ได้แล้วอ่ะ มันติดบ็อกเซอร์ถ้าดึงได้รถมันต้องตั้งขึ้นมาอีกนิดนึง
พี่ตั้งเลยเดี๋ยวช่วยจับ
เฮ้
อย่าปันอย่าปันอย่าปัน
ยไม่ได้ พี่
พี่ดับเห็นนี่หว่า
เดี๋ยวนะ
มันปั่นนะ
ใช่
มันต้องดึงล้อหน้าให้มันเคลื่อนเอา
เกียร์ว่างนะ
ฮะ
เกียร์ว่าง
ปล่อยเลยเกียร์ว่างพี่
เกียร์ว่างม้วนล้อหน้าไป
ใช่ ม้วนล้อหน้าแล้วก็บ็อกเซอร์ค้ำไว้นั่นแหละให้รถมันอยู่ฝั่งเดียว โอ้โห นี่ถ้าตกนี่จบเลยเนี่ย ก็ไม่จบหรอก
ตกกระเดินไกลอ่ะ
ให้มันหนักไง
ใช่รถมันหนักพี่มันปั่นไม่ได้
หรือลายจริงๆมันให้เราลุยนู่น
มันก็ไม่ใช่
ก็มันตื้นไง
มันไม่เชิงพี่
แต่มันไม่ทันแล้วไง
มัน อันนั้นคือลงมานั่นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปนู่นเหรอ
แล้วก็ไต่ขอบไปน่ะมันตื้นไง
แล้วก็ไต่ขอบแล้วก็ไปไหนไปขึ้นนู้นเหรอ
ใช่ แต่ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว เออน่าจะใช่เนาะ ไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องม้วนล้อหน้าคนหนึ่งป๊อป
ฮะ
ต้องพี่ป่ะ
เดี๋ยวผมไปนะ
กันท้ายไว้อีก
ไม่ได้ระวังเดี๋ยวป๊อปจะเหลือนะเว้ย
ดึง
โอ้เดี๋ยว
ไม่ได้ปะนี่ ต้องปีนบนอ่ะ
โอ้ผมตกแล้ว พี่ ผมตกแล้ว เดี๋ยวผมต้อง โอ้ เดี๋ยวนะ
หากิ่งแน่นๆนะพี่
อันนี้แน่นไหม
จะไหลมาโดนรถนะเว้ย
ให้เฮียตู่จับมาให้
โอ้โหเหี้ย แม่ง อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ เอออย่างเงี้ยโอเค เออ เดี๋ยวนะพี่ไม่ต้องดันไม่อย่าดันอย่าดันเฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยมันติดแล้วมาเลย
เฮ้ยอย่า
มาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย เอามาเอามา
เดี๋ยว
โอเคพี่ตูเปลี่ยนตำแหน่งก่อน มาเอามาอย่างเดียวนะเพราะว่าแน่นแล้วแหละเออเดี๋ยว โอ้พี่เดี๋ยวผมเสียว มาเถอะให้มันพ้นชัวร์ๆกันดีกว่าวะ
อ่ะเฮียตกนี้เฮียสตาร์ทได้เลยนี่
มันค่ำแล้ว
อ่ะ
เออ พี่ตู่ต้องขึ้นนี่นะ หรือจะลงนี่เหรอ
ไปก่อน
มันเฉียงอ่ะ พี่ขึ้นเดี๋ยวผมจับท้ายให้ ไปพี่ balance ไปเลย พี่ balance ไป โอ้ย หัวใจจะวาย
สุดยังไง
ฮะ ไม่แน่ใจพี่ไปเอารถมา
ไอ้บ้านี่จะดับไม่ได้
โอ้โห เมง โคตรวิกฤตอ่ะ โอ้โหดูดินิดเดียวทุกคน ล้อหลังตกแล้ว GS โอ้ย
พี่เก็บให้ผมช่วยจับ
เอามา
ไม่ชัวร์